WELLY นะครับได้ทำการจัดเต็ม จัดเต็มหมายถึงตรงนี้คือสนับสนุนชิบะแบบเต็มรูปแบบและจะทำไปพร้อมกับทีมงานของ SHIBA INU ด้วยและอันนี้จะเป็นข่าวดีต่อไปเดี๋ยวเราไปรับชม
ส่วนข้า คือ COIN NEW Moon
Moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เราก็มีหลายประเด็นนะครับเกี่ยวกับร้านอาหารของ WELLY นะครับที่จะ ทำการเผาเหรียญ SHIBA INU รวมถึงเป็นการเป็น partner กับหลายที่ นะครับเอาส่วนไหนก่อนนะครับ ส่วนที่เป็น partner นะครับเขาก็ต้องทำการเผาเหรียญ โดยต้องจับมือกับ Now Payment นะครับกับ Gateway นะครับเพื่อจะเข้ารหัสของการชำระเงินด้วย นะครับเมื่อก่อนใช้ BitPay นะครับวางแผนว่าจะใช้ BitPay แต่ว่า BitPay เนี่ยน่าจะไม่เหมาะ นะครับเพราะว่าอันนั้นต้องเป็นรายใหญ่ แต่เขาใช้ Now Payment นะครับตรงนี้ ก็เพราะว่า Now Payment เนี่ยเขาสามารถที่จะ ใช้งานนะครับผ่านแอปพลิเคชันของเขาเนี่ย ในการชำระเงินเป็นชิบะได้เลยไม่ว่าจะเป็นพวกกาแฟสเต็กข้าวนะครับน้ำอาหารร่มของโภชนาการทุกอย่างสามารถใช้ Now Payment ได้นะครับดังนั้นเขาก็รู้แล้วว่า Now Payment เป็น partner ที่เหมาะกับเขาที่สุดที่จะใช้กับรายย่อย และตอนนี้นะครับทุกคนมุ่งหารายย่อยหมดแล้ว นะตัวใหญ่ๆเนี่ยมุ่งหารายย่อยหมดแล้วหรือตัวขนาดเล็กเนี่ยเริ่มมุ่งหารายย่อย เพราะเขากลัวว่า ถ้าเกิด SHIBA INU ตอนนี้มีแต่วาฬซื้อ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  ผลปรากฏว่าราคามันจะไม่ขยับ นะครับฉะนั้นทางทีมงานเนี่ยผมก็ไม่รู้นะว่า นโยบายเนี่ยตามแบบของอีลอน มัสก์หรือเปล่า ก็เลยพยายามที่จะจัดแจงให้ร้านอาหารเล็กๆเนี่ยรับพวก Now Payment ไปก่อน นะครับ เพราะว่ามันใช้ง่าย นะครับมันใช้ง่าย นะครับมันสามารถที่จะซื้อได้และมันเข้าถึงกับคนตัวเล็กๆได้ง่าย นะครับรวมถึงตอนนี้มีตู้ ATM Bitcoin ที่ติดตั้งในประเทศสหรัฐก็เพิ่มใน SHIBA INU เป็นที่เรียบร้อยนะครับเพราะว่าเขาเห็นแล้วว่าเหรียญมีมเนี่ยมันต้องมีการใช้มันต้องมีเครือข่ายนะครับในการใช้ออกไปในการหมุนเงินใน transaction เนี่ยมันเยอะๆนะครับมันถึงจะได้มีการหมุน แลก เปลี่ยนนะครับเพื่อจะทำให้เหรียญเนี่ยมันมีความคล่องตัวนะครับไม่ใช่แบบว่าไป ไปซื้อแล้วก็ไปตุนชิบะเอาไว้แบบวาฬนะโดยเฉพาะวาฬอีเธเรียมนะครับในกลุ่ม พันอันดับแรกเนี่ยชอบมากเลยในการสะสมชิบะแล้วผลปรากฏว่าพอไปสะสมชิบะ กลายเป็นว่าชิบะ ราคามันนิ่งนะครับแล้ววาฬก็ได้ผลประโยชน์คนเดียว ฉะนั้นเหรียญทุกอย่างเนี่ย มันต้องมีทั้งเม่านะครับและก็ต้องมีทั้งวาฬ ไม่งั้นราคาของ SHIBA INU มันจะเสีย เนื่องจากมีวาฬอย่างเดียวมันก็เก็บอย่างเดียวเก็บอย่างเดียวเก็บอย่างเดียวแล้วไม่สนใจเม่าจะฆ่าเม่าให้ตายกะจะรวยคนเดียวพอสุดท้าย กะจะรวยคนเดียวก็ไม่ได้รวย แบบดอ g คอยนะครับคืออาจจะรวยไป แต่ว่า มันไม่ได้เกิดผลดีกับเหรียญ วาฬรวยแน่นอนผมพูดอย่างนี้แต่ไม่ได้เกิดผลดีกับเหรียญ ยิ่งเก็บนานยิ่งเก็บนานแล้วจะเหมือนกับเหรียญไหน Dogecoin เก็บอมไว้จนแหลกลานนะครับแล้วพอ เหรียญชิบะเทรนมาเข้า Binance เทขายชิบะไปหมดเลย รวมถึง ตอนช่วงเดือนกันยาชิบะจะขึ้นเทขาย Dogecoin จากอุปทานที่มีอยู่ตอนนั้นถึง 70% น่ะและรักษาแค่ 30% แล้วโยกไป SHIBA INU เนี่ยแหละครับเราทำให้เห็นว่า SHIBA INU เลยกลายเป็นเหรียญที่คับคั่งในตอนเดือนตุลาแล้วหลังจากนั้นเดือนพฤศจิกาวาฬก็เริ่มเข้ามาเก็บวาฬก็เริ่มเข้ามาเก็บ แล้วมันไม่มีการปล่อยเหรียญให้ มัน flow หรือหมุนไปตามกลไกของตลาด ตอนนี้นะครับทางทีมงานต้องแก้ตรงนี้นะครับเขาเลยทำการ ให้ Now Payment เนี่ยเป็น partner กับ WELLY นะครับฉะนั้น Now Payment น่ะก็ได้เปิดตัวนะครับ ชิบะนะครับแล้วก็ Lash ด้วย นะครับเราก็ยังมีการ ชำระเงินอีกนะครับแล้วก็ตอนนี้ Welly ก็จะมีวางแผนในการเพิ่ม Dogecoin ด้วยนะครับเนื่องจาก Dogecoin เนี่ยในพฤษภาเนี่ยก็ต้องดูเหมือนกันนะครับว่ามันจะไปเท่าไหร่พฤษภาหรือมิถุนาเนี้ยต้องดูนะครับว่ามันจะไปได้ เร็วขนาดไหนก็ต้องว่ากันอีกทีแต่เอาละนะครับตอนนี้ ทาง Welly นะครับก็เตรียมแอปพลิเคชันของตัวเองแล้วนะครับแต่อาจจะมีการเปิดตัวล่าช้าหน่อยเป็นปี 2566 นะครับปี 2024 นะครับประมาณนั้นนะครับ ก็ อาจจะมีการเปิดตัวเรื่องของอาหารนะครับเราก็ยังไม่รู้นะแอปพลิเคชันมันทำอะไรแต่เขาบอกว่าคู่แข่งของเขา จริงๆอ่ะคือ McDonald's นะครับเนื่องจาก McDonald's มีแฟรนไชส์ไปทั่วโลก แล้วเขาก็หวังนะครับว่าชิบะเนี่ยในยุคของเขาเนี่ยเขาจะใช้ชิบะเนี่ยในการขยายเขาเรียกว่าแฟรนไชส์ของเขาเนี่ยไปทั่วโลกเหมือนแมคโดนะครับซึ่งแมคโดนัลล์ส่วนใหญ่นะครับในยุคแรกๆเนี่ย ขยายไปทั่วโลกเนี่ยใช้เรื่องของการพัฒนาที่ดิน นะครับเข้ามาช่วยเรื่องของอสังหานะครับแต่ทาง WELLY เนี่ยได้ตัดสินใจว่าเขาจะใช้ SHIBA INU เนี่ยแหละกับ Dogecoin เนี่ยแหละนะครับรวมถึงตอนนี้นะครับทาง WELLY ก็มีการเปิด NFT นะครับตัวใหม่ร้านเบอร์เกอร์นะครับ ตัวใหม่ของเขาที่จะขายบน ชิบะ เขาเรียกว่า ชิบะสวอปนะครับตัวนี้นะครับบนแพลตฟอร์ม ก็มีการจับมือกับจอห์นริชมอนด์ด้วยนะครับเราก็มีการเผาโทเก้นโอเค ข้อมูลเนี่ยประมาณนี้นะครับเราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน อากาศร้อนครับน้ำลายนี่ฟูมปากเลยนะครับแล้วก็เหงื่อนี่ก็ไหลนะครับถ้าเกิดบางคลิปเนี่ยเหงื่อไหลเนี่ยต้องขอโทษด้วยนะอากาศมันร้อนมากนะครับที่เชียงใหม่นะครับผมอยู่บนดอยด้วยนะครับพออากาศมันร้อนก็ร้อนจริงๆเนี่ยนะครับมันเหงื่อแตกนะครับแล้วไอเราจะเช็ดเหงื่อเนี่ยมันโอ้ ไม่ไหวนะครับหมดสมาธิกันพอดีเอาแหละนะสำหรับวันนี้เราก็หวังนะว่า SHIBA INU จะ go to the moon ด้วยกันฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตามเรามีหลายช่องทางและช่องทางที่สำคัญที่สุดคือ Line กลุ่ม Line กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community นะครับทักเข้ามาได้ที่เพจเดี๋ยวเราส่งลิงก์กับ QR code ให้ นะครับ และสำหรับวันนี้นะครับเราก็หวังว่า ชิบะนะจะ go to the moon นะครับเรามีกลุ่มชิบะด้วยทักเข้ามาที่เพจแล้วกันแล้วเรามีเหรียญตัวหนึ่งค้ำประกันโดยชิบะชื่อ Starnet นะครับเป็นเหรียญต้นน้ำราคาอยู่ที่ 0.04 ตัว 8,000 ดอลลาร์อุปทานมีพันล้านล้านเหรียญการเผา 3% นะครับใครสนใจก็ทักเข้ามาที่เพจแล้วกันและผมย้ำนะครับว่าการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงผู้ที่ตัดสินใจในการลงทุนควรจะศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนและสำหรับวันนี้ผมก็หวังว่า SHIBA INU จะ go to the moon ไปด้วยกันและพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง COIN NEWS MOON สำหรับวันนี้ขอตัว